ผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วัน สำหรับคดีน้องชมพู่ ที่ได้หายตัวปริศนา ก่อนจะมาพบศพน้องที่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ ในพื้นที่บ้านกกกอก หมู่ที่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ติดตามหาหลักฐานเพื่อมาคลี่คลายคดี ท่ามกลางความสนใจของประชาชน ดังนั้นจึงขอสรุปความเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นไว้ดังนี้ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม น้องชมพู่ เด็กน้อยอายุ สาม ปี ได้หายตัวปริศนา พ่อแม่ของน้องชมพู่ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ โดยน้องชมพู่อยู่กับพี่สาวอายุ สิบสาม ปี ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อและแม่รวมถึงชาวบ้านได้ออกตามหาตัวน้องชมพู่อยู่ตลอดเวลา และได้นำร่างทรงมาประกอบพิธีตามความเชื่อ เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้หาเจอ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยายตูนอายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวบ้านจังหวัดสกลนคร ได้เดินเท้าขึ้นไปเก็บเห็ดหาของป่า บนเทือกเขาภูพานน้อย อุทยานแห่งชาติภูผายน ได้แจ้งเบาะแสว่า พบรองเท้าเด็กสีเขียวบนกลางป่า ก่อนที่จะนำทางเจ้าหน้าที่เดินทางไปจุดที่พบรองเท้า ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียง ห่างจากจุดพบรองเท้าประมาณ ห้า เมตร พบศพน้องชมพู่อยู่ในสภาพเปลือยกาย แต่ยังไม่สามารถยืนยันว่ามีการข่มขืนหรือไม่ ต้องรอผลชันสูตร เช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร นำศพน้องชมพู่ส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจโทเจริญวิทย์ ศรีวณิช ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ได้เปิดเผยว่า เบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายไม่ได้พลัดหลงป่าหรือเข้าไปในป่าเพียงคนเดียว มั่นใจว่าจะมีคนนำพาตัวไปที่จุดเกิดเหตุ แต่ยังต้องรอผลการชันสูตรที่ชัดเจน เนื่องจากชันสูตรเก็บหลักฐานเบื้องต้น ยังไม่พบหลักฐานยืนยันเกี่ยวกับการทำร้ายหรือการข่มขืน นางสมควรหลาโพ อายุ หกสิบสี่ ปี ยายของผู้ตาย ก็ได้ออกมายืนยันว่า ในครอบครัวผู้ตายไม่มีปัญหากับคนในหมู่บ้าน ไม่เคยขัดแย้งกับใคร นายนรินทร์หลาโพ อายุ สามสิบห้า ปี น้าชายและญาติของน้องชมพู่ ได้เปิดเผยว่า ผลการผ่าศพพิสูจน์ โดยแผนกนิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สภาพศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย หรือการล่วงละเมิดทางเพศ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิต ต้องรอผลอย่างเป็นทางการจากทางห้องแลบนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายชัยพลวิภา หรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ลุงของน้องชมพู่ ก็ได้เปิดเผยว่า ผลการชันสูตรศพน้องชมพู่ รอบสอง มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย และล่วงละเมิดทางเพศ แต่ตรงไหนยังไม่ทราบ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.กกตูม นำตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมด เจ็ด คน เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปตรวจสอบ พยานเด็ก เจ็ด คนอ้างว่า เห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อสีส้มแขนยาว มีหมวกสีดำ เหมือนคนตัดอ้อย ปิดหน้าไว้ อุ้มน้องชมพู่ มุ่งหน้าไปทางไร่มัน วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี ยืนยันผลการชันสูตรน้องชมพู่ ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย และการล่วงละเมิดทางเพศ ระบุเพียงไม่ปรากฏสาเหตุการตาย แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศ ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเกิดจากการทำร้ายร่างกาย ล่วงละเมิด หรือสาเหตุใดกันแน่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองผบตร นำคณะลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นนำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน พร้อมสำรวจเส้นทางที่คาดว่าน้องชมพู่หายตัวไป วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครอบครัวเผาศพน้องชมพู่ที่ป่าช้าบ้านกกอก หมู่ที่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ในรูปแบบการเผาแบบเชิงตะกอนแบบโบราณ นายแอมอายุ สามสิบสอง ปี หนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับการตายของน้องชมพู่ ยันไม่ได้ก่อเหตุ รู้สึกเจ็บปวด ถูกหาว่าเป็นฆาตกร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจเริ่มตีวงแคบหลังจำกัดผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่เหลือสองคน หลังคนแรกคำให้การมีความน่าสงสัย คนที่สองเคยมีประวัติคดีทางเพศและคลิปลามกในมือถือ โดยยังรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ มาเปรียบเทียบอีกที วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข รองผบตร ได้เผยว่า นายนรินทร์เชื้อคมตา ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย คดีน้องชมพู่ ชี้ดำเนินการไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยันไม่มีการจับแพะ และไม่เคยทำด้วย ตำรวจจับกุม ชายสติไม่สมประกอบ เดินแบกกระสอบปุ๋ย อยู่ในหมู่บ้านกกอก ตรวจค้นภายในกระสอบปุ๋ย พบภาพโป๊และเสื้อของเด็ก พร้อมเส้นผมจำนวนหนึ่ง จึงเก็บไว้ตรวจสอบหาหลักฐาน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหาร แถลงชี้แจง กรณีรับตัวชายเร่ร่อน มีอาการกลัวคนจะมาทำร้าย มีความผิดปกติของคลื่นหัวใจ มีค่าครีเอตินินสูง ต้องรักษาอาการทางกาย ก่อนรักษาอาการทางจิต วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แฮชแท็กน้องชมพู่ พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ประเทศไทย หลังจากลุงพลไปออกรายการดัง เปิดใจเกี่ยวกับกรณีถูกสงสัยว่า เป็นผู้ลงมือฆ่าน้องชมพู่ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าล้านเปอร์เซ็นต์ รักเหมือนลูกตัวเอง พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกต พ่อแม่น้องชมพู่ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อแม่น้องชมพู่ เปิดใจเหตุสงสัยในตัวลุงพล พบพิรุธหลายประเด็น ให้ข้อมูลไม่ตรงกัน มั่นใจน้องสดิ้งลูกสาวไม่โกหก วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อแม่น้องชมพู่ รับคำท้าลุงพล สาบานต่อหน้าวัดพระแก้ว ยืนยันไม่ได้ฆ่าลูก ด้านลุงพล สาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น วัดถ้ำภูผาแอก ยันไม่ได้ฆ่าหลาน วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข รองผบตร เผยความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีน้อยมาก ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าถูกฆาตกรรมหรือไม่ แพทย์นิติเวชก็ยังสรุปไม่ได้ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เผยตำรวจสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ไปแล้ว เก้าร้อย กว่าปาก แม่น้องชมพู่เผยเหตุผลให้สดิ้ง ลูกสาวคนโตโกหกว่าหลับ ในวันที่น้องหายตัว เพราะไม่อยากให้คนร้ายรู้ว่ารับรู้ หรือเห็นอะไร กลัวว่าลูกจะมีอันตราย วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่น้องชมพู่แจ้งความไว้เป็นหลักฐาน หลังมีคนอ้างชื่อ ตำรวจยศใหญ่เรียกเงิน เสนอตัวจะช่วยคดีน้องชมพู่ โซเชียลแชร์ภาพ ลุงพลสมัยเป็นหนุ่ม มีแววหล่อระดับดารา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบเสื้อสีส้ม ซุกอยู่ข้างกอไผ่ ใกล้ที่พบศพน้องชมพู่ บนภูเหล็กไฟ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าของเสื้อสีส้ม ที่พบในป่าไผ่ ยอมรับเป็นเสื้อของตนเอง ได้ถอดเสื้อทิ้ง ขณะไปหาหน่อไม้ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตายายน้องชมพู่ นำลูกหลานลูกเขย คนในครอบครัว ดื่มน้ำสาบาน ที่วัดถ้ำภูผาแอก หลายคนตั้งข้อสงสัยลุงพล ปักธูปกับหัว หมอปลาแจง เป็นคนบอกให้ลุงพล ปักธูปกับหัว ในพิธีกล่าววาจาสาบาน ว่าไม่เกี่ยวกับการตายน้องชมพู่ ทำไปเพื่อแก้คุณไสยจากผู้ไม่หวังดี วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจได้นำกล้องหน้ารถของน้าเสริม ซึ่งเป็นน้าชายของน้องชมพู่ ไปตรวจสอบเหตุการณ์ในวันที่น้องชมพู่หายตัว วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตัวพ่อน้องชมพู่สอบปากคำ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา ผบตร กล่าวความคืบหน้าคดีว่า ตำรวจยังคงสืบสวนสอบสวนคดีน้องชมพู่อยู่ และไม่ได้ทิ้งคดีดังกล่าวแต่อย่างใด ยันยึดพยานหลักฐาน วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกสอบปากคำลุงพล หลังตรวจสอบเรื่องกระสอบท้ายรถ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ